กฎที่ต้องรู้เมื่อไม่รู้แล้วอันตรายที่สุด กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่รู้ก็ไม่ได้ หากว่าเราไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว ก็จะทำให้ดำเนินชีวิตแบบผิดพลาด ดังนั้นการศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อชีวิตของเรา เพราะเราทุกๆคนนั้นล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม คือกฎแห่งการกระทำไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือทางใจก็ตาม เมื่อทำความชั่วก็ย่อมส่งผลให้ไปสู่อบาย แต่ถ้าหากทำกรรมดี ก็ย่อมส่งผลไปสู่สุคติภูมิ หรือสวรรค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุปมาไว้ว่า สัตว์ที่ไปเกิดในอบายภูมินั้น อุปมาเหมือนฝุ่นในผืนแผ่นดินใหญ่ แต่สัตว์ที่ไปเกิดในสวรรค์นั้น อุปมาเหมือนฝุ่นในเล็บมือ ดังนั้นเพราะความไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรม จึงทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความผิดพลาด ต้องไปสู่อบายภูมิ รับทุกข์ทรมาน ซึ่งเมื่อเราไปถึงตรงนั้นแล้ว ก็หมดสิทธิ์ที่จะคิดพูดว่ารู้อย่างนี้ ทำบุญกุศลสร้างความดีให้มากๆดีกว่า ดังนั้นกฎแห่งกรรมเป็นกฎสากลที่ทุกคนต้องศึกษา เพราะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ให้เราตั้งใจสั่งสมบุญกุศลให้เต็มที่เต็มกำลัง เจริญพร